ประธานาธิบดีทรัมป์ได้เริ่มการลดขนาดองค์กรของรัฐบาลโดยปลดพนักงานรัฐบาลมากถึง 300,000 คน ซึ่งมีผลกระทบต่อหลายหน่วยงานรวมถึงกระทรวงการคลัง กระทรวงสาธารณสุข กรมสรรพากร IRS กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงพาณิชย์ และฝ่ายความมั่นคงทางไซเบอร์ของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ DHS ตามคำแถลงของโฆษกแต่ละหน่วยงานแต่จำนวนพนักงาน ที่ได้รับผลกระทบยังไม่มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนมีรายงานว่าพนักงานรัฐบาลพลเรือนประมาณ 300,000 คนอาจจะถูกปลดตำแหน่งในปีนี้ตามนโยบายลดขนาดองค์กรของรัฐบาล ซึ่งเริ่มต้นจากการกระทำของประธานาธิบดีทรัมป์ตั้งแต่ต้นปี ทรัมป์กล่าวว่าพรรคเดโมแครตเป็นผู้เริ่มเรื่องนี้ และการปลดพนักงานครั้งนี้เป็นผลจากแนวทางของพรรคเดโมแครตซึ่งเป็นการแสดงความเชื่อมั่นในพรรคของเขาแต่พรรครีพับลิกันของทรัมป์ที่ครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภายังต้องพึ่งคะแนนเสียงจากพรรคเดโมแครตในวุฒิสภาเพื่อผ่านร่างกฎหมายงบประมาณ พรรคเดโมแครตยืนยันว่าจะไม่ยอมถอยหากไม่ได้รับการขยายการอุดหนุนด้านประกันสุขภาพ ซึ่งจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้ชาวอเมริกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและมีผลกระทบต่อชีวิตประชาชนพรรคเดโมแครตเชื่อว่าการขยายการอุดหนุนนี้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับชาวอเมริกันมากกว่า 24 ล้านคน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและไม่ควรพลาด ประธานาธิบดีทรัมป์ได้เตือนว่าจะสั่งปลดพนักงานในช่วงที่มีการปิดหน่วยงานรัฐบาล ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวและมีผลกระทบต่อประชาชน การปิดหน่วยงานรัฐบาลได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 และทรัมป์ได้ตั้งเป้าหมายหลักว่าจะปลดพนักงานจากหน่วยงานที่ได้รับการสนับสนุนจากพรรคเดโมแครต นอกจากนี้ทรัมป์ยังมีคำสั่งระงับการจัดสรรงบประมาณโครงสร้างพื้นฐานอย่างน้อย 28,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับรัฐนิวยอร์ก แคลิฟอร์เนียและอิลลินอยส์ซึ่งเป็นรัฐที่มีประชากรผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตจำนวนมาก การระงับการจัดสรรงบประมาณนี้เป็นเรื่องที่น่าสงสาร และมีผลกระทบต่อชีวิตของประชาชนในรัฐเหล่านี้ กระทรวงยุติธรรมได้เปิดเผยในเอกสารที่ยื่นต่อศาลว่า มีพนักงานมากกว่า 4,200 คนจาก 7 หน่วยงานได้รับหนังสือแจ้งการเลิกจ้าง ซึ่งรวมถึงพนักงานกว่า 1,400 คนจากกระทรวงการคลังและอย่างน้อย 1,100 คนจากกระทรวงสาธารณสุข และบริการมนุษย์การปลดพนักงานจำนวนมากนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวล และมีผลกระทบต่อการทำงานของหน่วยงานรัฐบาล แต่ที่น่าสนใจคือพรรคเดโมแครตยืนยันว่าจะไม่ยอมถอย หากไม่ได้รับการขยายการอุดหนุน ด้านประกันสุขภาพ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ และมีผลกระทบต่อชีวิตประชาชนความคิดเห็นแบ่งเป็นสองฝ่ายคือพรรคเดโมแครตเชื่อว่าการขยายการอุดหนุนนี้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับชาวอเมริกัน แต่บางคนก็คิดว่าการขยายนี้อาจจะมีผลกระทบต่องบประมาณและเป็นเรื่องที่ไม่สามารถทำได้ง่ายๆ คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการปลดพนักงานของทรัมป์ และการขยายการอุดหนุนด้านประกันสุขภาพ ชวนคุณเข้ามาพูดคุยกันในกลางคนรักเสียงเหตุผล